นี่นะสาย น้ำมัน มารวมตรงนี้
นี่นะครับ
ข้างในจะมีปั๊ม
นี่คือรุ่นเบรคน้ำมัน
มาแล้วนะครับเพลาน้ำมันที่ลูกค้ารอคอยนะครับ ใครที่ไม่ชอบเบรกน้ำนะครับเบรกอยู่ไม่ดีนะครับต้องจัดนี่เลยนะครับเพลาน้ำมันนะครับ เบรกนี่อยู่ปึ๊กอยู่ปึ๊ก
ทุกหนักทุกหนักไม่มีปัญหา
ทุกหนักไม่มีปัญหานะครับ หนักแค่ไหนก็เบรกอยู่นะ
ทุกหนักแล้วเบรกเบรกไม่ดี
เดี๋ยวรอเราจะแกะให้ดูครับหน้าตาเป็นยังไงถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ
อะไรระเบิดใหม่ทุกชิ้น
นี่นะครับหน้าตาเพลาน้ำมัน ตัวนี้เบิกมาใหม่นะครับ ใหม่ทุกตัวนะครับอะไรเรา นี่นะครับเป็นสายน้ำมันนะ นี่เป็นเพลาเกรด A เลยนะครับ A บวก ตัวนี้ อู่ช่างไชยันต์นี่มีทุกรุ่นนะเพลามีทุกรุ่นล้อมีทุกแบบ ใครอยากได้แบบไหนสั่งมาได้นะครับ
นี่นะสาย น้ำมัน มารวมตรงนี้
นี่นะครับ
ข้างในจะมีปั๊ม
นี่คือรุ่นเบรคน้ำมัน อันนี้คือ
อันนี้เบรกมือ นี่คือเบรกมือ นี่นะครับ
ชุดเบรคน้ำมัน
ชุดเบรคน้ำมันนะครับวันนี้ ช่างไชยันต์มีทุกรุ่นนะครับเพลาใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ อู่ช่างไชยันต์ไทยทองครับ